วัสดีค่ะ วันนี้ได้ทำน้ำปานะร่วมกับแม่ชีหวนนะคะ
ค่ะ
รวมกันสองแม่ลูก
ฮะ
ฟังธรรมะ
13 15แพ็คนะคะรวมกันแล้ว
ก็เป็นการกล่าวคำสรรเสริญคุณพระพุทธเจ้า
งบมีน้อยนะคะค่อยๆทำไป มีพี่มืด
คุณพระธรรมคุณ
นั่นดีแล้ว
เป็นผู้จัด
พระสงฆ์
บอกไปเลยบอกไปเลย
การนำหน้าด้วย
สาธยาย
ตะมอกด้วย
บทธรรม
ค่ะ
ของพระพุทธเจ้า
<laughs>
หมอกก็มืด
ถ้าเราฟังรู้เรื่อง
มอกกับมืดมาด้วยกันได้การ
เราก็อาจจะบรรลุธรรมก็ได้ อย่างเช่นบทอนัตตลักขณสูตรที่ได้เปิดให้ฟังไป
เดี๋ยวให้พี่มืดเอาไปถวายเด้อ
ว่าเรื่องอันนี้เขาไม่จี้บอก
ก็
ไม่ไปนำกันนี่ละ
เป็น บทธรรมะที่มีคุณค่าอย่าง
ไม่ไผของไผดอก
เดี๋ยวหนูโจมไปเอาขากล้องเราอยู่ไหนวะ
ยิ่ง พระพุทธเจ้าได้ใช้เวลา
ของพระ อยู่
ของ
บำเพ็ญ
แม่จะขึ้นเทิง
พระค่ะ
บารมี
เทพระจันทร์
เอาสิวะ
มาอย่าง
กรรมนี่
เออแม่จะขึ้นเทิงอันนี้เด้อ
เนิ่นนานกว่าจะตรัสรู้ธรรม
แล้วพระลูกกรรมเจ้าละพี่มืด
แล้วก็มาแสดงธรรม
พระลูกกรรมนี่เฮ็ด
เนี่ย
ให้เราฟัง
อย่างที่ละ14อันเลย
14ครบไหน
ใช้เวลาอย่างเนิ่นนาน
ว่าอันนี้เขาอันนี้เขาจะขึ้นไปจานกรรมเลยนะ
ฉะนั้น บทธรรมที่เราได้ฟังไป
ค่ะ
เออ
จึงมี
ให้แม่ซี่
แหกไหมล่ะพี่มืดแหกไหม
คุณค่าอย่างยิ่ง
ให้แม่ซี่ไปขึ้นก็จานกำแต่แม่ซี่แม่ซี่
และเป็นสิ่งที่
ฮะ
เอาว่างข้างลงเลย
เราไม่ได้ยิน
บอก
แหกหรือมั้ง
ได้ฟังกันง่าย
เขาจะไป ขึ้นไปเองตัวนี้นะ
บอกเออเอาซะ
ๆถึงแม้ว่าจะมีอยู่ใน YouTube
เอาตกลงกันซะ
14 เนาะ
ใครละครึ่ง
ใช่ไหม
เออ
เคยได้ยินสัก
14เนาะ
เฮ้ยเหนียวจังเลย <laughs>
ครั้งไหมในวันนี้ นะ
มัน
ค่ะ
ใครเคยได้ยินเกินสองครั้ง
เกินก็บ่เป็นหยังดอกว่า
เออ
ในพระรัตนสูตร
เออ
เอามองแหกเลยเดี๋ยวไปเอาขากล้องมา
ยกมือขึ้น นะ เห็นไหม ธรรมะของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ว่าเราจะได้ยินได้ฟังกันง่ายๆแต่ธรรมจักรนี่เราได้ยินกันหลายรอบแล้ว แต่เราก็ยังไม่เข้าใจ ว่าทุกข์คืออะไรสมุทัยคืออะไรนิโรธคืออะไรมรรคคืออะไร ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค สิ่งใดมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นมีความดับไปเป็นธรรมดา
เดี๋ยวให้ตามอกเอาไปถวายกับพี่มืดกับพระ
พระ
เออ
แม่นะคะ สาธุบุญเด้อได้บุญเยอะสะสมบุญไป
โกณฑัญญะนะอัญญาโกณฑัญญะ ได้ฟังธรรมเพียงเท่านี้แหละ
ถ้าพระแม่ชีไม่บอกหนูก็ไม่รู้นะ
ก็บรรลุโสดาบันแล้ว สิ่งใดมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นมีความดับไปเป็นธรรมดา
เอาแยกใส่แล้ว
ภาษาบาลีว่า
เอออันไหนมันหลายก็แยกกันเอาสีส้มสีเขียวสีนั่นสีอันนั้นสีแดงมากโพดเอาสีเขียวกับสีส้มไปใส่ไหม
ยังไง จำไม่ได้ ความจำไม่มา จำได้อยู่แต่มันนึกไม่ออก <laughs> นะเป็นอย่างนั้น ใช่ไหมสัญญาไม่ใช่เรา
สลับสีนะ
สัญญาไม่ใช่
จำได้สิมึงต้องจำได้
เออเอาสีส้มสลับใส่ไหม
ไหนอยู่ไหน
สีส้มอยู่นี่หลาย
<laughs> พุดขึ้นมาสิความจำ
แหกหรือยังคะ
อันนี้บ่ต้องบ่ต้องเป็นหยังบ่เป็นหยัง
เราก็บังคับมันไม่ได้
เฮ้ยมากินยากแน่อยู่เด้ออย่าบอกเด้อ
ถึงเวลามันมามันก็มา
แกอยากเกิดอยู่เด้อ
ถึงเวลามันไม่มามันก็ไม่มา
เออ
เอามีดเรา
ก็เป็นเรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของเรา
14เนาะนี่เนาะ
แหวกไว้เลยค่ะ
เป็นเรื่องของขันธ์ห้า ที่ปรุงแต่ง
ครบไหมคะแม่
4 5 6 7 8 9
ไปตามสภาวะเหตุ
นี่เด้
10 11 12 13 14 15
ปัจจัย วันนี้มันจำไม่ได้
3 6
16 17 18 9
9
วันพรุ่งนี้มันอาจจะ
20
12
จำได้
15
เท่า
8
ก็เรื่องของ
นี้20
20อันนี้ก็20
มันนะ เนาะ
เออ อันนั้นเท่าไหร่มองสี่
ไม่มีอะไร
20คือกัน
ที่เราจะต้องไปทุกข์ไปยากไปลำบาก
20 ทั้งหมดนี่นะ
กับมัน
มันเกินแล้วนะ
บอก
ขันธ์ห้าอันนี้รูปเวทนา
โต๊ะยังมือเศร้า
เอาขึ้นตัวยำเช้า
สัญญา
นะให้มันถึงจังหวะ
สังขารวิญญาณ
บ่เป็นหยัง ให้มันเกินหลาย
ฉะนั้นเรากลับไป
คือจังไดขนาดว่าที่ละสองก็บ่ครบให้
อยู่บ้านอยู่เรือนก็เปิดฟัง
ก็
ธรรมะ ของพระพุทธเจ้าบทธรรมต่างๆธรรมจักรปวัตน
แล้วแต่แม่จะจัดได้ละหนูเอามาแล้ว เอาไว้เช้าด้วยเลยเนี่ย
เอาไหนบ่คือเหรอ
สูตรอนัตตลักขณสูตร
หา
หรือพี่มืดว่าจะได้
สติปัฏฐานสี่
เนี่ยฮะ
อานาปานสติ โพชฌงค์เจ็ด
20นี่จังไดนี่14นี่ได้ 20อยู่บ่
ต่างๆ ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน
ครบกันไหมล่ะแม่ขอให้ครบ
ครบที่ละ 14 นี่เลย
ก็โดยการใคร่ครวญพิจารณาธรรมนี่แหละ
จะไม่มี 20มัน
เอาออก
บท
เกินบ่
ล่ะเอาออกล่ะ
ธรรมของพระพุทธเจ้า มีอยู่
เอาออกไว้ก่อนเอาไว้ถวายมือใหม่ก็ได้
หลายหมวด
ยามมื้อเช้าขึ้นโต๊ะสิยัง
มี ธาตุสี่อายตนะ
พร้อมข้าวต้มบอก
แม่
หกขันธ์ห้า
ค่ะอันนั้นก็ได้
บ่ยามขึ้นโต๊ะเอา
นิวรณ์ห้า
อ๋อ
อาหารไง
โพชฌงค์เจ็ด
เอาขึ้นตัวพร้อมอาหารค่ะ
เออ
นี่ฉันไปเอา
ขึ้นโต๊ะเอา
อริยสัจ
ไว้มาเอาตัวที่บ่
อาหาร
สี่
ทันแกะ
แล้วตัวไปเกะไว้อ่ะใช่
อะไรอีกนะ
ขึ้นโต๊ะอาหารนานเนี่ย
ประมาณนี้แหละ
เอา
เป็นธรรมานุ
มันยากไง
หารกันที่บวกลบคูณหารกันเท่าไหร่มั้ง
ปัสสนาสติปัฏฐาน
หาเท่าไหร่แม่
เราก็ไป
เยอะมาเลย 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14
เปิดฟังเอา นะเปิดฟังใคร่ครวญพิจารณา
เอาใส่ตัวนู้น
ขึ้นโต๊ะยามมื้อเช้า
ทำในใจอยู่ปฏิบัติตามอยู่ ซึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า
แต่มาเอาตัวแพ็กยังไงนะนับใส่
ตามสติกำลัง ปัญญาของเรา นะถ้าเราไม่ทำวันนี้
ให้พี่มืดนับพระเท่าไหร่อันนี้ไม่ชี
ก็นับพระเกิดว่าครบอยู่
อย่างไรเราก็ต้องทำอยู่ดี
3 4 5 6 7
นะ
บอกว่าอันนี้เราไปให้แม่
8 9
รับประกัน
ชีแม่ชีมี
11 12
ยังไงเราก็ต้องทำ
จากลูกนับเลยตัวนี้คอยพระอาจารย์กรรมดูกรรมก็
เพราะเราทนทุกข์ไม่ได้หรอก
เอออันนี้พระกรรมลูกกรรม
ไปเอาเอง เออ
ทนทุกข์ในสังสารวัฏนี้นะทนไม่ได้
แม่ชีมีจากลูก
นี่หา
นะ
ในที่สุดสักวันหนึ่ง
เนี่ยที่นั่งบทแม่ชีขึ้นแปด
เมื่อเรา
สีขาวบ่
เออ
ยอม
ไม่
ไม่ใช่จะได้แจกหมดเลย
ยอมแล้ว ทนไม่ได้แล้ว
มันก็สาว
บ่นะ
เราก็ต้องหาแสวงหาหน
ขวบ
ชีเขาก็แจกก็เบิด
ทางออกจากทุกข์
4 5 6
ของขาวแมงเบิด
8 9 10 11 2 3
แสวงหาหนทางออกจากทุกข์จนได้
ให้พอแม่ชี
4
ไม่วันใดวันหนึ่ง
กับพระก็พอแล้วมั้ง
ว่ามันเกิน
เราก็ต้องเริ่ม
7
เออ
ปฏิบัติธรรม
8 9
ฉะนั้นเริ่มตั้งแต่วันนี้แหละ
พระถูกพอไหมเดี๋ยวหนูเอาไปถวายก็ได้
ภพชาติจะได้สั้นลงสั้นลงเรื่อยๆจะได้ไม่ต้องไปทนทุกข์ในนรกใน
20 20
ค่ะ
เปรตอสุรกายใน
แล้วแต่
คนที่มันดังเบิ่งก็มีหลาย
สัตว์เดรัจฉาน เป็นมนุษย์ก็ทุกข์พอตายแล้วเนาะ
แล้วแต่แล้วแต่
แม่นบ่
ของอาจารย์กรรมเนี่ยเกินก็ว่าเป็นหยังดอก
ไปเป็นมนุษย์ก็ทุกข์พอตายแล้ว
เออไปเลย
ไปเลยหาไปเลยต้องซีเรียส
เออ ไป อันนี้เอาไว้ขึ้นโต๊ะกับข้าวสารเนาะ
ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน
เออเนี่ยเอานี่เก็บไว้
โอ้
ค่ะ
เออ
เกิดเป็นเปรตนี่ก็
ไป
อันนี้ไปให้อาจารย์กรรมข้างบนเลย
โอ้พอแห้งแล้ว บ่เป็นตาอยู่
บนนี้บ่
ข้างบนเทิงพุ่น
ดอก เราไปทบทวนเบิ่ง
ไปตำหลังพี่มืดไป
ว่า เราเฮ็ดบาปอหย่างแน่ในชาตินี้ บาปในศีลห้าฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม พูดโกหกส่อเสียดด่าผู้นั้นผู้นี้ ดื่มสุราเมรัย นะ สิ่งเหล่านี้ถ้าเราทำ ก็เป็นไปเพื่อนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานทั้งนั้น
แม่เป็นคนแจกเหรอ แม่
นะ
แม่เป็นคนแจกเหรอ
บ่พ้นแน่นอน ถ้าใครได้เฮ็ดแล้ว ก็บาปและกรรมไม่ใช่พ่อแม่ ไม่ใช่ญาติไม่ใช่พี่ไม่ใช่น้อง ไม่ใช่ใครทั้งนั้นที่ทำให้เรา เราทำเองเราก็รับเองนักเลงพอไหม <laughs> เนาะทำเองรับเอง ฉะนั้น นั่นแหละเป็นความน่ากลัว น่ากลัวของสังสารวัฏนี้ นะทำกรรมเช่นใดก็ได้รับผลอย่างนั้น นะทำบาปเราก็ทำเงทำบาป ไม่ใช่ญาติ ไม่ใช่พ่อแม่ ไม่ใช่พี่น้อง ไม่ใช่ญาติสาโลหิต ไม่ใช่ใครทำให้เราทั้งนั้น บุญก็เหมือนกันนั่นแหละ เราทำเองเราก็รับเองเนาะ แล้วก็ต้องรับอย่างแน่นอน เมื่อถึงเวลาเมื่อเหตุปัจจัยพร้อม กรรมบาปก็ให้ผล เหตุปัจจัยพร้อม กรรมบุญก็ให้ผล เช่นเดียวกัน นั่นแหละ ฉะนั้นถ้าเราอยากมีชีวิตที่ดี ให้เจริญกุศลธรรม ไม่โลภไม่โกรธไม่หลง ไม่โลภไม่โกรธไม่หลง ท่องเอาไว้ ไม่โลภไม่โกรธไม่หลง ให้จิตใจให้ชีวิตของเรา มีจิตใจที่เป็นกุศลธรรม มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ก็จะทำให้จิตใจเราอยู่ในโหมดของกุศลธรรม นะเมื่อจิตใจเราอยู่ในโหมดของกุศลธรรม ถามว่า บาปกรรมที่เราทำไว้มันหายไปไหม ไม่หาย ไม่หายไปไหนนะ แต่มันจะมีโอกาสน้อยที่จะให้ผลในปัจจุบันในชาตินี้นะ แต่มันยังจะให้ผลอยู่ในชาติต่อไป เมื่อใดที่เราประคองจิตของเราไว้ในกุศลธรรมไม่ได้ มันจะยังให้ผลอยู่นะ แต่เมื่อเรามีกุศลธรรม จิตอยู่ในโหมดของกุศลธรรม
เอาอยู่วะ
นะ กรรมบาปกรรมชั่วก็จะมีโอกาสน้อยนะที่จะให้ผล
บ่
กรรมดีจะให้ผลก่อนนะ กรรมดีก็คือจิตที่ดีเนี่ยแหละแค่จิตที่ดีไม่โลภไม่โกรธไม่หลงก็เป็นบุญละ
เขาว่า ลมหนาวเด้อ หนาว 4 มื้อฮอดวันที่ 20 พุ่น
นะเป็นบุญเป็นกุศลธรรมละ
เขาว่าหนาว
นะแค่มีเมตตานะก็เป็นบุญนะ
หนาวหนาว
ใน
ไม่มี
บุญกิริยาวัตถุ10
เขาว่า
นะมีจิตใจที่อ่อนน้อมถ่อมตนนะก็เป็นบุญ
หนาวหลงฤดู หนาวหลงฤดูไม่มีฝน
ได้ฟังธรรมก็เป็นบุญนะของเรา
เมื่อวานก็มาเนาะ
นะฉะนั้นก็ทำเอานะทำเอา เราบอกได้เวลาแล้ว คราวเดียว
มกแกะหลอดหายเหรอ
เร็วขนาด
เพราะเหรอ
หลอดเพื่อนหาย
เวลา
รถเธอหาย
หลอดไม่ที
จากเหลียวก็ไม่ได้ถือ
นะมาเด้
ก็ไม่ได้เอากล้อง
อมาเด้อเอาจะได้เริ่มทำวัดกันละนะทำวัดหนีฝนได้มั้ยเนี่ย
รถหายก็แตะกล้องรถแล้ว
เนาะ ดูดาวเทียมเรียบร้อยแล้ว
ได้คลิป อันนี้ หลอดหาย
บรรยากาศลมก็พัด <laughs> เดี๋ยวนี้ใช้ตาทิพย์พูดเป็นหมื่นๆดวงตาทิพย์ สตาร์ลิงของอีลอนมัสก์ก็ 20,000 ดวงแล้ว มีเอียงของ
พี่มืดได้ยัง
ไอ
เพื่อให้พี่มืดไปแล้วเป็น
ประเทศจีนจีส่งขึ้นไปยัง
ลุงถิ่นได้เพิ่น
อันนั้นเด้
40,000 ดวงหมดนะ
นั่น
ลุงนะ
โอ้
เราก็ยังไม่ทันได้เลย
อ้าว เนี่ยของลูกก็โยกกันใหญ่
ตัวนี้เดี๋ยวกินเลยหลอด
นะต่อไปก็
สาม
แล้วมันเอาไว้นี่ทำนั่นเดี๋ยวกันยังได้รับประทาน
เปิดหนังสือไปที่หน้าทำวัดเย็น
หาย
มันต้องติดไปกับอันนั้นตา
เนี่ย เปลี่ยนมุมดีกว่า
ไม่พวกเจ
มันต้อง
แสงมัว
้าน่ะค่อยบอกต้องทำแบบนี้ไงพวกเจ้าน่ะเอาออกแล้วมันหาย
แสงมันเนาะ
เนาะแม่เนาะเนี่ยต้องเอาไปแบบนี้เดี๋ยวเขาก็เกะเอาเนี่ย
เออ
ก็ยัง
เออบ่ต้องแกะออก
เปลี่ยนไปเรื่อยเนาะ
นั่นล่ะ
อันนั้นนะ
หนูทำถูกแล้ว
ปาดไปนี่นะ
นอบน้อมพร้อมเพรียงกันแล้วกรา
แม่นบอกเรา
บ
ไม่เขาเอาไปแล้วแต่ไม่บอก
แม่ไม่ใช่พูดถึง
กราบ
อันนี้แม่ชีบอกว่าเอาไว้ขึ้นโต๊ะกับข้าวตอนเช้าไงพอแล้วอย่า
แล้ว
กราบ
ออก
มีมันตัวนี้เอาหมอน ตัวนี้เป็น
โย โสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นพระองค์ใด เป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองสวากขาโตเยนะภะคะวตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ตรัสไว้ดีแล้วสุปฏิปันโนยาสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ค่ะ สาธุสาธุขอบ
พระสงฆ์สาวกพระผู
สาธุบุญนะคะ สาธุบุญด้วยกับ้แม่ชีหวนนะคะ
มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด
ช่วย ของแม่ชี100ของหนู
ปฏิบัติดีแล้ว
ที่เหลือ <laughs> สาธุบุญด้วย
ตัมมะยังภะคะวันตังสัทธัมมัง
เท่าไหร่ทั้งหมด
535 บาทของแม่ชี 100
สัสังฆัง อิเมหิสการเรหิยะทาระหังอาโร
ไม่แจกกันหมดเลยหรือว่าเอาไว้โต๊ะกับข้าว หรือแจกเขาหมดเลยจ้ะ
ปิเต หิอภิปูชยามะ
กระเทินได้เขาได้
ข้าพระเจ้าทั้งหลายขอบูชาอย่างยิ่ง
ก็พระ กำแล้วก็พระลูกกำ
ผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่าน
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขึ้นไลน์ก่อนขอบคุณค่ะแม่สาธุสาธุ
ี้ อันโย